ตอนนี้เป๊กและ SPECSpace อยู่ที่ The SALIL Hotel Riverside Bangkok ที่นี่เป็น lifestyle hotel แห่งใหม่ที่เกิดขึ้นริมน้ำครับที่กรุงเทพเลยนะครับ มารับพลังลม รับพลังน้ำกันได้ ใครที่มา staycation เหมาะมากตามมา โอ้โห ร้อนแต่ก็ต้องลุยไหนๆพามาชมโรงแรมมาแล้ว ตามมา เข้าท่า โรงแรมนี้เข้าท่าแน่นอน The Salil ครับ กับ Salil Journey Riverside มีเรือตรงเนี้ยไปส่งที่ไอคอนสยามถ้าคุณอยากจะช้อปปิ้งกันได้นะ มันจะมีรอบเรืออยู่ แล้วถ้าถามว่าตรงเนี้ยอยู่ตรงไหน นี่คือสะพานกรุงเทพใหม่ทางฝั่งขวามือผมเนี่ยคือสะพานสาทร ฝั่งนี้คือเจริญกรุง และฝั่งนู้นคือเจริญนคร ถ้ามองจากดาวอังคารมองทะลุเข้ามาผ่าน Google Earth เนี่ย ตรงนี้จะเป็นโค้งน้ำ สายน้ำมันคือมังกร แล้วตรงโค้งน้ำตรงนี้เป็นเหมือนท้องมังกร ซึ่งเป็นสะดือมังกร มันคือเป็นโซนที่รับพลังมากที่สุด ตรงเนี้ยมันมันมีการรับพลังอยู่ พลังลมกับพลังน้ำที่เขาดึงเข้ามาพัดเข้ามาเนี่ย มันไหลเข้าไปตรงนั้น ที่มันเป็นแอ่งของตัวอาคาร คล้ายๆคอนเซปต์ของเรือ cruise ที่เราขึ้นไปบนเรืออย่างเงี้ย ก็จะมีทั้งพลังลมพลังน้ำเนี่ยไหลวนไปตรงสระว่ายน้ำ ฉะนั้นถ้าใครมาว่ายสระว่ายน้ำที่นี่นะ โอ้ยเหมือนได้รับพลังเต็มๆอ่ะ คนต่างชาติถึงมาที่นี่กันเยอะ เห็นเป็นคนจีน คนเกาหลี คนญี่ปุ่นก็มากันเยอะ เพราะว่ามันชิลเหมือนต่างจังหวัดมาก ลักษณะเหมือนหัวหินเหมือนพัทยา งั้นตามเป๊กมาดีกว่าว่า The SALIL Hotel Riverside เนี่ยคอนเซปต์ต่างๆเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอผู้บริหารกันครับ เราก็เจอกับ owner หรือว่าจริงๆผู้บริหารของที่นี่แล้วนะครับ คุณก้อยสลิลา สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ จุดเริ่มต้นของที่นี่มาได้ยังไงครับ
ก่อนหน้านี้เราเราเรามีลาปติสลินสามที่ที่สุขุมวิทแปด
อืมอืม
แล้วก็ทองหล่อหนึ่งแล้วก็สุขุมวิทสิบเอ็ด หลังจากนั้นก็มามีเดอะสลินโฮเทลสุขุมวิทห้าสิบเจ็ด เป็น ห้า ดาวที่แรก ห้า ดาวตรงนี้เสร็จเหมือนเราก็สร้างคอนเซปต์ใหม่เพื่อตรงกับไลฟ์สไตล์ของคน เราเป็นคอนเซปต์ living space แขกสามารถมาพักที่เนี่ย แล้วสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างทั้ง stay workshop socialize relax แขกมาถึงสามารถทำอะไรได้หลายอย่างในนี้ทั้งวันอ่ะไม่เบื่อ คือร้านอาหารที่เราดึงมาเป็นร้านที่มีเหมือนมีแบรนด์ของตัวเองเนาะแบบอย่าง Jumbo Lobster เขาเคยเปิดที่เยาวราช บนดาดฟ้าก็จะมี Pacific Cigar Divan เป็น Cigar and Single Malt Bar เปิดที่นี่จะเป็นที่แรกที่ว่ามีโซน outdoor แล้วก็เห็นวิวแม่น้ำด้วยเป็น
แล้วก็มีตรงนี้เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารไทย
นาวาเนี่ยก็แบ่งเป็นแบบสี่ร้านย่อยๆ ข้างในด้วย ก็คือข้างหน้าก็จะมี terrace ก็เราก็ร่วมกับ taproom มี craft beer เบียร์สดเบียร์ไทยแปลกๆ
แปลกๆ
หายากๆ
อืม
แล้วก็มีโซนศาลา ซึ่งตรงนั้นก็มี afternoon tea แล้วก็มีโซนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็เรียกโซน
อือฮึ
kitchen แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งเป็นโซน chef's table ใช
เปิดรับเลยใครจะอยากจะพาเชฟคนไหนที่สนิทชอบจัด
่ <chuckles>
private party อย่างนี้ได้เลย
ใช่ใช่ถัดไปอีกตึกหนึ่งตึก B ก็จะมี Brix Dessert Bar กับ Brix Mini Bar แล้วก็มีมาซึ่งเป็น
อือฮึ
wine shop
อือฮึ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มีรินทาโร่ซึ่งเป็นไอศครีม เจ้าของเป็นญี่ปุ่น แล้วก็ตั้งใจทำแบบจากใจมาก
อืม มันไม่ใช่แค่โรงแรมอะถึงว่าบรรยากาศมันจะเหมือนแบบมาพักผ่อนจริงๆแล้วก็
ใช่ ใช่ แล้วก็ช็อปได้ด้วย
อืม
มีคามาคาเมด shop ใหญ่มาก
ชอบได้ด้วย
กลางสระแบบว่า
ตรงนั้นมันจะมันจะเหมือนกับบรรยากาศเรือ cruise
ใช่ใช่อยากให้มองจากหน้าแม่น้ำแล้วมองเข้าไปในโครงการมันจะเหมือน
อืม
cruise ship อะเรือสำราญแปดชั้นอย่างเงี้ย
ซึ่ง cruise ship เนี่ยถ้าไปตรงนั้นจะเห็นวิวทะเลแต่ cruise ship ที่ The Salil Hotel Riverside เนี่ยจะเห็นแม่น้ำแทบจะเกือบทุกห้องเลยการออกแบบก็จะเป็นหน้าต่างกับประตูโค้งๆแล้วก็คุมโทนสีที่แบบถ่ายรูปสวยแล้วก็มากระโดดเล่นน้ำกันตรงสระว่ายน้ำตรงกลางแล้วก็มองวิวแม่น้ำ
แม่น้ำ ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณก้อยพาชมดีกว่าไปครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือพาน้องหมามาวิ่งเล่นได้น้องหมาน้องแมวน้องจิงโจ้อะไรก็แล้วแต่
ใช่ <chuckles>
เรียกว่าเป็นลอนให้คนมานั่งตรงนี้ชิวๆได้หมดสองฝั่ง
ใช่ตอนเย็นๆห้าโมงเป็นต้นไปอ่ะนั่งคนนั่งเยอะ
โอ้โห
ดูพระอาทิตย์ตก
อืม
ตกตรงนั้นพอดี
เนี่ยพระอาทิตย์ตกตรงนี้พอดีเนี่ยทั้งสายน้ำแล้วก็ลมก็จะพัดเข้ามาลมมันจะพัดมาที่ไหนนี่ตรงนี้ตัวโรงแรมที่เป็นโค้งเหมือนเรือยอชตรงเนี้ย
ใช
เป็นแบบโค้งเป็นอุ้งไว้รับพลังที่ลมหมุนอยู่ตรงเนี้ยเหมือนมันนอนรับพลังกันได้ถึงว่าคนมา
่
staycation กันเยอะนะคุณก้อยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ชิลมาก
ตรงเนี้ยค่ะมุมที่เขาชอบถ่ายอินสตาแกรมกัน
นี่นี่นี่
อ่า
ใครมาโรงแรมนี้ห้ามพลาดส่วนมากก็จะมาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็โพสเช็คอินกันตรงนี้นี่นี่นี่อ๋อเพราะมันเป็นโค้งตรงนี้สวยนะ
ค่ะ ใช่
แล้วคามาคาเมตเขาแบบได้มาเปิดตรงนี้ด้วยนะแหล่งใหญ่
ใช่
grand ตรงนี้
ใช่
สามารถเข้ามาได้
ตอนแรกเราแบบสร้าง concept ไว้ว่าจะให้ reception อยู่ในใน shop ด้วยเป็น blend in กันเช็คอินไปหอมแล้วก็ช็อปช็อปไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริง พอเข้ามาที่นี่จะรู้สึกว่ามัน lifestyle hotel จริงๆคือ aroma therapy นี่แบบอบอวลมากทำให้รู้สึกว่าถึงเวลาผ่อนคลายแล้วอะเพราะว่าเนี่ยมีคามาคาเมตอยู่ในนี้ด้วยตรงนี้เข้ามาที่โซนล็อบบี้โซนล็อบบี้จะไม่เห็นทั้งสระว่ายน้ำจะไม่เห็นแม่น้ำเลยอะเหมือนปิดแล้วค่อยไประเบิด
ใช่
space ตรงนู้นเลยนะคุณก้อยเนาะ
ใช่ใช่อยากให้แบบมันจะมีทางเดินที่แบบตรงแคบๆตรงนั้นออกไปปุ๊บแล้วว้าวเลย
อืม โอ้โหนี่คือดีไซน์ hotel จริงๆเนาะตรงตึกนี้ตึกล็อบบี้เนี่ยมี facility หรือว่ามีห้องอะไรยังไงบ้างครับ
เราก็มี Ray Cocktail and Bite ที่เป็น Secret Bar อยู่ข้างหลัง
อือฮึ
ชั้นสองจะเป็น Charo Bar จะเป็น Turkish Coffee
โอ้โห
ซึ่งเป็น Sand Coffee ที่แรกในเมืองไทย sand แล้วก็ drip ด้วย แล้วก็ชั้น สาม จะเป็นหาน Heritage Spa Rooftop จะเป็น The Rabbit Moon Aqua Therapy บ่อน้ำที่เป็นนวดด้วยหัวเจ็ตที่แบบแรงมาก ๆ ตั้งแต่
อืม
ฝ่าเท้าตะตุ่มไล่มาจนถึงคอเลย แล้วตอนกลางคืนจะสวยมาก
อืม
เพราะว่ามีไฟประมาณ แปด สี สิบแปด ธีม สวยมาก ถ้ามานวดตอนกลางคืน
นี่คือ Facility นะครับของโรงแรมแห่งนี้ แต่ว่าถ้าเป็นห้องล่ะ มีกี่ room type
มี เก้า room type ค่ะ
เยอะ มากๆ
เพราะเรามี สาม ตึกอะค่ะ แต่ละตึกก็จะมีประมาณ สาม room type อะไรประมาณนี้ค่ะ
คอนเซปต์การแต่งห้องแต่ละห้องของที่เนี่ยก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน คอนเซปต์เราคือเหมือน Journey of Dream ซึ่ง
อืม
เราอะ collab กับศิลปินประมาณ
ครับ
ห้า ท่านทำให้มันเหมือนเป็น
อือฮึ
journey อะ ถ้าคนมาเขาจะรู้สึกว่าพักแต่ละตึกมันจะไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ความเป็นสลินมันจะมีความเป็น art อยู่ในตัว
อืม
art บวก nature เพราะฉะนั้นไล่ตั้งแต่ตึกนี้จะเป็นธีมสัตว์ที่แบบแปลกที่หาไม่ได้ที่เป็นสัตว์บกน้อง
อือฮึ กระต่ายมีเขากวาง
ใช่ บวกแล้วตัวเป็นนกแก้ว
ตกแต่งแบบ feminine เหมือนกันแบบออกแบบผู้หญิงชอบผู้หญิงถ่ายรูปมากพอเข้ามาจะมีเนี่ยสีความเป็น
ใช่ ใช่ใช่
rose gold นะคุณผู้ชม
อีกตึกหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Light Gold ละตึกตรงกลางที่มีสระพูลเนี่ยเราก็เป็นวางคอนเซปต์เป็นสัตว์น้ำแล้วพอตึก
อืม
A ก็จะเป็นสัตว์ที่เป็นอากาศ เพราะว่าอยู่ข้างหน้าที่แบบเห็นท้องฟ้าเห็นอะไรเงี้ยมี
อ๋อ
rooftop ก็จะเป็นสัตว์เกี่ยวกับท้องฟ้า
นี่คือการแบ่งฟังก์ชันของตึก แล้วก็ใส่
ใช่
art ไปในตึกที่แตกต่างกันไป ฉะนั้นก็มาลองดูแล้วกันว่าเก้า type <laughs> อยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้คุณก้อยเชิญทุกคนมาพักที่นี่ดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยพิเศษยังไงบ้างครับ
ไปได้เรื่อยๆ เป็น lifestyle hotel เนาะทำอะไรได้หลากหลายมากตั้งแต่เช็คอินยันเช็คเอาท์เลย ร้านอาหารก็หลากหลาย
อืม
ห้องพักก็หลากหลาย location
มีห้องบอลลูนด้วยมีห้องบอลลูนด้วย
อ่ามีห้อง ballroom ด้วย
อ่า
ใช่ มาจัดเลี้ยงปาร์ตี้อะไรได้ ในร้านอาหารก็จัดปาร์ตี้ได้ ใกล้ๆนี่เองอยู่ซอยเจริญกรุง เจ็ดสิบสองทับหนึ่ง นะคะใกล้ๆเอเชียทีคใกล้ๆโรงเรียนชูสเบอรี่
อืม ลงทางด่วนตรงถนนจันทร์เลี้ยวซ้ายมาไม่ถึงห้านาทีนี่ถึงแล้ว
จัน
หรือจะนั่งเรือมานั่งเรือจากทางไหนมาก็ได้
ใช่
ก็คือมาลงที่ท่าแถวนี้ได้เลย หรือจริงๆจะมีเรือเนี่ยนั่งจากโรงแรมไปที่ตรงไอคอนสยามไปเที่ยว ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ
ค่ะ
อันนี้คือความหลากหลายของโรงแรมนี้มาก ซึ่งตอนนี้ผมจะแอบไปเช็คอินก่อนว่ามันมีห้อง type แบบไหนบ้าง แล้วก็มี facility อะไรบ้างถึงแล้ว เพนท์เฮาส์ของที่นี่ครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร ใหญ่มากๆ ทุกอย่างครบครัน โต๊ะหินอ่อนอยู่ตรงกลางที่พร้อมจะสนุกสนานกัน มีเคาน์เตอร์ถึง สอง เคาน์เตอร์ที่เป็นหินอ่อนแล้วแต่ว่าคุณจะมานั่งชิลเพื่อนมุมไหน มีโซฟาที่เป็นแกนกลาง ตรงนี้สามารถจัดเป็นปาร์ตี้ได้เลย หรือว่าจะมาพักผ่อนกันสบายๆก็ได้ และที่สำคัญนั่นคือแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงความรู้สึกของเราที่เหมือนเจ้าพระยาเลย เป็นเหมือนเจ้าเมืองอะที่มองลงไปอะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มุมของโรงแรมด้วย นี่คือมุมของห้องเพนท์เฮาส์ซึ่งมัน grand แล้วก็ใหญ่มาก สวยงามมากจริงๆที่นี่ครับมี สอง ห้องนอนด้วยกัน รู้สึกว่าเขาจะให้พักเนี่ยประมาณแค่ หก คนถึง แปด คน นอกนั้นเพื่อนที่มาอาจจะต้องกลับบ้านไป เพราะว่ามันอาจจะเยอะเกินไปโรงแรมมิให้นะครับ แต่ว่าการตกแต่งผมว่าดีมาก มันจะมีความ modern แต่ก็มีความ art ในการที่ใช้รูปที่มันตกแต่ง แต่ว่าเป็น modern vintage หน่อยที่มีการตกแต่งด้วยแบบทั้งขอบทอง prop สีทอง แล้วก็มีความหินอ่อน แล้วก็หินขัดที่ยังมีสีสันอยู่ มีการหยอดสีแทบทุกมุมเลย prop ต่างๆ รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ด้วย น่าสนใจครับ เหมาะสำหรับวัยรุ่นอย่างเรา ก็ลองมาใช้ความรู้สึกแบบเจ้าพระยากันได้ ว้าว อย่างชิล อีกหนึ่งห้องที่อยากพักมาก อยากแนะนำครับ Presidential Suite ห้องนี้จะมี หนึ่ง Common Area หนึ่ง ห้องนอน ถ้าอยากจะขยายห้องได้มากกว่านี้ เราก็สามารถขยายได้ผ่านห้องข้างๆ นี่ สามารถทำ Connecting Room ได้ ฟึบห้องนี้ก็เป็น Deluxe River View ก็จะเห็นวิวแม่น้ำเหมือนกัน จะมี Common Area ตรงนี้ ที่จะมีโซฟาไว้สำหรับดูทีวี เชื่อมโยงต่ออินเทอร์เน็ต ดู YouTube ก็ได้ แล้วก็มีโซนทานข้าวที่มีมาพร้อมกับ pantry ต้มได้ นึ่งได้ แล้วก็อุ่นได้ด้วยไมโครเวฟ ตรงนี้ก็จะเห็น River View เหมือนกันครับ เห็นมุมสวนด้วย เห็นทั้งสวนสีเขียวๆแล้วก็เห็นแม่น้ำ แต่ที่ไฮไลท์หลักๆก็เป็นห้องนอน มีผ่าน walk-in closet แล้วก็จะมีห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนที่ดูวิวได้ สุดยอด ยังชิลอ่ะ โห นี่ถ้าเปิดนี้ไปก็ดูนะครับ เห็นเลยว่าเข้าท่ามากๆ เราก็จะเห็นเรือที่เข้าท่ามากับชีวิตที่เข้าทางแบบนี้ happy มาก วู้ ห้องนี้คือ one bedroom river view suite ชัดเจนแล้วครับ รับรองว่าคุณได้สวีทแน่นอน เพราะว่าห้องนี้เห็นวิวแม่น้ำแบบเต็มๆ เพราะว่าอยู่ด้านหน้าเลย ที่สำคัญก็คือห้องเนี่ยตอบโจทย์ฟังก์ชันมาก เป็น Open Plan แบบนี้ก็จะมีโซฟาที่สามารถดูทีวีได้ มีเตียงนอน แล้วก็มีโซน pantry ด้านหน้าที่จัดการเตรียมอาหาร แล้วก็มีห้องน้ำเล็กๆ แต่ว่าไม่เล็กเพราะห้องน้ำเนี่ยมีกระจกล้อมรอบ และข้างในมีbathtub ด้วย แล้วก็มีshower ซึ่งเรียกได้ว่าฟังก์ชันครบครันของห้องน้ำตอบโจทย์มาก ถ้ามาเป็นคู่รักนี่แฟนกันก็คือจะนอนบนเตียง บางคนก็นั่งดูทีวีที่โซฟาก็ได้พูดคุยกัน และสามารถแบ่ง partition กันนี้ได้ด้วย โอ้โห ผมว่าห้องนี้ตอบโจทย์ฟังก์ชันใครที่อยากจะมาเป็นคู่รักสวีทกันห้องนี้เหมาะสมมาก ๆ ครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงการตกแต่งโดยรวมของห้องนี้จะมีความ modern อยู่ แต่ก็มีความ art ผสมขึ้นมาบอกแล้วว่า ตรงนี้เป็นตึก A ตึก A ก็จะมี Animal Journey ที่เป็นสัตว์ในจินตนาการที่อยู่ในอากาศ ก็คือจะมีปลาที่ลอยไปพร้อมกับหงส์บนฟ้า อะไรอย่างนี้ บรรยากาศประมาณ ห้าโมงครึ่งถึง หกโมงเนี่ยพระอาทิตย์จะตกลงมาครับเป็น sunset แล้วเราก็สามารถมองจากห้องได้ เลือกชิลได้เลยหลากหลาย type ของที่โรงแรมนี้ แต่ถ้าอยากจะได้พักมากขึ้น ยังมี Facility มากมายที่โรงแรมนี้อีกไปสปานะครับผ่อนคลายไป นี่หาน Heritage Spa Riverside โอ้โหเป็นไง การจัดตกแต่งของที่นี่เนี่ยจะดึงจากสายน้ำของเจ้าพระยาเข้ามาในการตกแต่งออกแบบด้วย มีการโค้งต้อนรับ แล้วก็มีเสียงกังวานแบบนี้ ก็คือเป็นโค้งแห่งสายน้ำเหมือนกัน สายน้ำที่เพิ่มความอบอุ่นมากขึ้น และก็ละมุนสำหรับคนที่อยากใช้สปาก็คือคนที่มานวด ใครอยากจะนวดไทย นวดเท้า นวดตัว นวดหน้า นวดน้ำมันทำทรีทเมนต์หรือจะเป็นนวดแบบทิเบตที่ใช้เสียงบำบัดก็มีเหมือนกันที่นี่ครับ เห็นไหมก็จะมีการล้อโดยที่สายน้ำที่ทำเป็นไม้ให้อบอุ่นมากขึ้น เพื่อละมุนเพราะว่าอยู่ในสปา ตรงโซนนี้ก็จะมีหลากหลายห้องที่รองรับคนอยู่ ดูซิว่าห้องมันน่านอนแล้วก็น่านวดขนาดไหน ห้องส่วนตัวสำหรับ private นะฮะที่ใครอยากจะมานวดเนี่ยก็จะออกแบบให้เป็นเหมือนถ้ำที่มีเหมือนหินงอกหินย้อย ความสงบของน้ำที่สุดมันคือน้ำที่หยดออกมาทีละติ๊งติ๊งติ๊งจากหินงอกหินย้อยเนี่ยมันให้ความสงบมาก ก็จะมีเตียงสองเตียง มีห้องอาบน้ำแล้วก็มีแบบ bathtub เป็นจากุซี่จากุซี่อยู่ในนี้ แล้วก็ที่นั่งชิลๆล้างเท้า ก่อนจะเตรียมนวดสปาได้เลย ชิลมากผ่อนคลายมากจริงๆนี่ไงนวดด้วยหินนวดด้วยเสียง ถ้าคุณอยากจะบำบัด ไม่ต้อง วู้ฮู้ โอ้โหนี่นี่นี่คือ Aqua Therapy ที่นี่คือ Rabbit Moon Aqua Therapy ที่อยู่ในโรงแรม นี่คือ Rooftop Aqua Therapy ที่แรกของประเทศไทย คือจะมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเห็นสะพานกรุงเทพตรงนี้ด้วย ฉะนั้นบรรยากาศคือจะดีมากๆ และ Aqua Therapy คืออะไร ก็คือนวดด้วยแรงดันน้ำ คือจะมีทั้งหมด เก้า ฐานด้วยกัน แล้วก็เดินไปมันก็จะมีแรงดันน้ำพ่นออกมาวูบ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 ตั้งแต่ข้อเท้ายันข้อคอจงหัวไหล่อะไรเงี้ยทำให้คุณรู้สึกว่าให้เราได้ผ่อนคลายแล้วก็หลากหลายอารมณ์มาก ว้าว นี่คือ Rooftop Bar ครับ ที่เป็นของ The Pacific Cigar ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมีหลากหลายสาขา แต่ที่นี่ Outdoor ที่แรกสุดยอด นี่ ก็จะโผล่มาแบบนี้ นั่งชิลๆ outdoor ได้ จากข้างในที่เป็น indoor ก็เป็น semi outdoor ออกมา และที่สำคัญไฮไลท์ก็คือ เห็นวิวแม่น้ำ The River แบบพาโนรามา ก็ถือว่าเป็น rooftop bar ที่ชิลมาก คือบรรยากาศ sunset ของที่เนี่ย คือถือเป็นบรรยากาศที่ทำให้ผ่อนคลายสุดๆ คือจะไปชิลข้างล่างริมน้ำก็ได้ หรือจะมาเป็น rooftop bar ก็ได้ ชิลอยู่ในห้องก็ได้ นี่คือที่ที่ทำให้คุณได้พักผ่อนเต็มที่ แล้วก็ได้รับพลังแบบเต็มที่สุดๆ แล้วก็ตอนนี้คนต่างชาติก็เริ่มมาที่นี่กันเยอะขึ้นมากแล้ว เพราะเขาเพิ่งรู้ เพราะนี่เป็นโรงแรมใหม่ที่ติดริมน้ำแล้วก็ทำเลดีมาก เดินทางมาไม่ลำบากเลย ก็ถ้าใครคิดตัวเองเหนื่อยเครียดอย่าไปกินเหล้า <laughs> มาหาที่พักผ่อนสบายๆ ให้คุณหายเครียดก็ได้แล้วก็มารับพลังดีๆ จากที่นี่ได้ครับ The SALIL Hotel Riverside Bangkok ครับ ซึ่งจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเป๊กตอนนี้ ไปแล้ว